ผมไม่ได้อยากให้เปิดแปดนาฬิกานะครับเพราะยังไงผมก็ขอให้มีการอภิปรายสามวันแต่เนื่องด้วยข้อจำกัดที่มีการตกลงกันเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดประชุมแปดนาฬิกาและทางพรรคร่วมรัฐบาลก็บอกว่าจะกำชับทุกพรรคนะครับว่าให้มาก่อนแปดนาฬิกาแต่ในท้ายที่สุดเราก็ได้เปิดประชุมกันประมาณแปดโมงยี่สิบนะครับผมเสนอนะครับ ด้วยความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับฝั่งผมเองก็อาจจะมีคนเลทก็ได้ฝั่งรัฐบาลก็อาจจะมีคนเลทเยอะนะครับผมเสนอว่าณตอนนี้เลยเนี่ยเราหัก โควต้ากันไปฝ่ายละสิบนาทีเลยครับเราเริ่มต้นนับกันที่วันนี้นะครับฝ่ายคอรมอแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลสามชั่วโมงยี่สิบนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านสิบหกชั่วโมงห้าสิบนาทีแล้วก็จะสามารถนับรวมสิ่งที่ผมหารือไปตอนนี้หักโควต้าฝ่ายค้านไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าที่เราวางไว้เนี่ยมันก็ดึกมากอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้มีการปิดดึกจนเกินไปยิ่งกว่านี้อีกครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณปกรณ์วุฒิครับ ครับเชิญครับคุณสรัญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยในฐานะเลขาวิปรัฐบาลครับ ในส่วนของรายละเอียดการใช้เวลาก็เป็นดังที่ท่านประธานวิปฝ่ายค้านว่าครับส่วนในเรื่องของการที่เราเปิดช้านั้นจริงๆผมก็ไม่ได้อยากที่จะขึ้นมาโต้เถียงกันในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจากที่เราเช็คก็คือเกิดทั้งสองฝ่ายว่าก็ไม่ได้มีฝ่ายใดที่มาเต็มจำนวนทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากให้ที่จะต้องมาคุยเรื่องว่าจำเป็นต้องไปตัดเวลาฝ่ายไหนเพราะว่าอย่างดีที่สุดเราก็เริ่มช้ามาประมาณยี่สิบนาทีซึ่งผมคิดว่าเราสามารถใช้สิ่งที่เราคุยกันในการที่ประชุมวิปสามฝ่ายได้เพราะว่ายังไงในวันนี้ทางฝ่ายค้านก็ได้ใช้เวลาตามโควต้าผมว่าเราไม่ได้เริ่มช้าชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของฝั่งละสิบนาทีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเพราะผมเชื่อว่าเราสามารถทำให้การประชุมเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าการใช้เวลาหลังจากนี้ก็ใช้ไปตามเดิมที่ตกลงกัน ผมว่าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่าครับท่านประธานครับ
ครับอันนั้นเป็นรายละเอียดผมคิดว่าเดี๋ยวหน้างานนะครับหน้างานเมื่อดำเนินการประชุมไป เรื่อยๆไปด้วยความเรียบร้อยหน้างานผมอยากให้วิปทั้งสองฝ่ายได้คุยกันนะครับ